เยอะๆดี
มันยังไม่เผยแพร่ไปในสาธารณชนและพวกผู้ใหญ่
อ่า
โอเคสวัสดีฮะวันนี้เราจะมาเล่น Counter Strike ผมมือใหม่ครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้กันเล่น
นี่นาย cast เกมอยู่หรือ
ใช่ครับ cast เกมอยู่
เออก็แปลว่าเสียงเราจะออกด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ออกเลย
อาจจะ <laughs> โอเคโอเคตอนนี้เรากำลังดู channel ของนายอยู่ channel ของนายมีคนติดตามทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนเท่าเดิม นี่นายเล่น Counter Strike อยู่เหรอเนี่ย
เล่นอยู่เลยเนี่ยล่ะ
เปิดหน้าจอให้เราดูหน่อยดิแชร์มาหน่อย มีอะไรก็แชร์กัน
ไม่ ทำไมฟ้า
นะ แชร์หน่อย
เดี๋ยวยังโหลดแมปอยู่เลย
นะ น่ะ
ใครมีอะไรดีๆในเขาสำหรับ counter ก็โพสต์บอกกันบ้างนะฮะ หัว
อย่างน้อยผมก็ไม่มีแล้วหนึ่ง <laughs> แมปโหลดช้าจุงเบย
โอเค เดี๋ยวแชร์หน้าจอให้ดู
แชร์หน้าจอ เรามาแชร์กัน
แชร์ก้น
นี่ผมเล่น Team Fortress อยู่นะเนี่ย ทักมาก็เลย <laughs> ตายห่าแล้วโอ้ยแป๊บนึงโอ้ยเปิดขึ้นมา
เราจะไม่พูดกันหยาบกันฮะ รายการนี้เด็กดู
รายการนี้เด็กดู เด็กเด็กอายุกี่ขวบฮะ ถึงดูได้
หนึ่งถึงสองเดือน
สองเดือน คุณไปโฆษณาผ้าอ้อมไปฮะ <laughs> หนึ่งถึงสองเดือน what the fuck
หนึ่งถึงสองเดือน โอ้ดำเนินการต่อ พิมพ์อะไรพิมพ์อะไร ซ้ายขวาซ้ายขวา B
ได้ไห ม
P N T D โหลดดีดีกว่า โอ้โห
<laughs> เสียงกึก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 เลยอะ
Grab your gear and let's go.
อันนี้เวลาเล่นในโหมดแบบออฟไลน์กับมันจะกดตัว B เพื่อซื้อของไม่ได้
นายแชร์หน่อยสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้คุณคนนี้เขาดูก่อน
Bomb has been dropped.
พอใจยัง
อ่ะโอเคโอเค โอเค thank you มาก อาจจะโหลดช้าจุง
We got three left.
นี่นายเล่นกับบอทนี่ นะ
Covering the bomb.
เออกับบอท
นะ
ขออภัยฮะด้วยความกระตุก
They're down to two.
ด้วยความกระตุก ด้วยความโหลดช้าอย่างสูงเลย มันช้า จุง
We have one enemy left.
Counter Strike Global นั่นพอผมชนะเสร็จมัน กระตุกเลยฮะ แล้วพอมันหมดช่วงชนะ แล้วผมก็กระตุก
คือคือตอนนี้ผม โหลดช้ามากเลยนะจอที่จะขึ้นมาเนี่ย Counter Strike คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นนะฮะ ปลอดภัยดี และกังวล
ปลอดภัยดีฮะ แต่ counter บอกว่า เคาน์เตอร์อยากจะเอาคุณไปเป็นแฟนฮะ
That's affirmative.
เคาน์เตอร์เซอร์วิส
No.
อืมค่อย
Bomb carrier downrange.
Be careful. <laughs>
เราจะมาอยู่กับ
คุณทิวคุณรู้จักสลามไหมครับ
สลามในไหมครับอ่ะ
ใช่ คุณรู้จักไหมครับ
รู้จักเดีย
เพื่อนผมสร้างบ้านอยู่แล้วสลามมากระโดดทับบ้านครับ
<laughs> เฮ้ย ตัวใหญ่ขนาดนั้นเหรอ
มันตัวใหญ่ครับ
I need help.
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่ก็ใหญ่ขนาดทั้งสนามได้สนามหนึ่งนะครับ ถือว่าใหญ่อยู่ ใหญ่ไหมบอล ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่กระโดด
<laughs>
อะสกายคุยกับเพื่อนอยู่
ว่าโอ้
ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ คุณทิว ไม่ขึ้นเลยอ่ะ สกายไม่ขึ้นเลยอ่ะ สกายสกายไม่ใช่สเกลไม่เกี่ยวละ สกายกับสเกลมันคนละเรื่องกันเลย เอ่อ เครื่องนั้นดิ นั่นน่ะสี่ห้านั่น
อ่ะแล้วเราก็จะมาแอบในแม่น้ำฮะ
แอบในแม่น้ำ
ฮะนั่นไงฮะ แล้วเราก็ จมน้ำตาย
I need help. Do you read?
ยินดีด้วย
I need help.
ยินดีด้วย
Three to go.
แล้วทำไมคุณทิวไม่ออกไปบู๊ล่ะครับ เกมนี้มัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเรายังเป็นใกล้น้ำเลยตาย
จมน้ำตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็แค่ลบหลู่พูดเอาไว้เราลอยได้